ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับเกมนี่เลยครับผม League of Legends นะฮะ อันนี้เป็นมินิเกมนะครับผมที่จะชื่อว่า Jinx Fixes Everything นะฮะ อันนี้ถ้าเราทำเสร็จจะได้เป็นพวกบูนะครับผมนะสองอย่างมาแต่ละ act อันสุดท้ายก็จะเป็นซิงค์นะครับผมนะ เอาละมีให้เล่นก็ต้องเล่นซะหน่อยแล้วกันนะครับผมมินิเกมอันนี้น่าสนใจมากเล่นเลย จากนี้จะมีการ spoil Act หนึ่งจะมีส่วนที่เปิดเผยเนื้อหาของ Arcane Season สองเราขอแนะนำให้คุณไปรับชมตอนที่หนึ่งถึงสามก่อนที่คุณจะเล่นกับมินิเกมนี้ โอเค รับทราบ Jinx let's go
Imagine that. Me and the one-armed wonder working together again.
นึกภาพตามนะ ฉันกับยาย ใจนึ่งแขนนั่นรู้ร่วมมือกันใจ
First, I gotta get her punch back.
แต่อย่างแรกฉัน ต้องเอาหมัดของเธอกลับมาก่อน
Don't want to lug this arm all around.
ฉันไม่ อยากแบกแขนนี่ไป ไหนมาไหนหรอกนะ
I'll set it down first.
ต้องวางลงไว้ก่อน แขนนี่น่าจะหมายถึงยายซาวิก้าแน่เลย ดูรอบๆก่อน ขอให้วางแขนก็ตรงนี้สินะ กดวางคลิกซ้ายคลิกขวาเพื่อดูประวัติเช็ค นึกภาพตามนะฉันกับไอ้ยายหนึ่งแขนนั่นรู้มือใจกัน แต่อย่างแรกฉันก็ต้องเอาหมัดของเธอวางไว้ก่อน โอเค ปิด เอ ซี โอเค วาง
Sit tight, Lefty.
อยู่นิ่งๆล่ะเจ้าแขนซ้าย
Hmm, this place is filled with scrap.
ทีนี้มีแต่ขยะ ดู ถ้าเราจะต้องดูรอบๆให้ทั่วก่อนล่ะ
Might as well take a look around.
อันนี้แว่น อืม ไม่มีคำอธิบายเพิ่ม อันนี้ที่ซ้อม นวม มีอะไรฟรีๆตรงนั้นต้องไปเช็คดูหน่อยนะครับผม เดินข้างนอกได้ปะ ไม่ได้ฮะ ดูรอบ
My shooting gallery won't miss a target or two.
ๆสนามซ้อมเป้าของฉันอะไม่มีทางพลาดอยู่แล้ว เล่นได้ไหมปืน
Bang.
ปิงปัง ดูได้อย่างเดียวนะครับผม แต่ว่าของก็ต้องเอาสินะ
Ooh, a box of stuff.
อู้กล่องในนั้นมีของเพียบเลย
I'm taking all of it!
ฉันเอา ทั้งหมดนี่เลยละกัน เอาไปวางไว้ โอเค บอกว่าต้องเอาอีกประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชิ้นสินะ ถ้าจะไม่ผิดแขนของเออสวิก้านี่มันพังนะ ถ้าจะไม่ผิด เออเลยต้องซ่อมให้ใหม่ โอ้ข้างหลังนี่มีอะไร โอ้ก่อนกุญแจ ต้องปลดให้เขียวหมดเลยสินะเนี่ย
I picked up a little something from Milo.
ฉันต้องเจอของบางอย่างจากไมโรแน่เลย อ่าโอเค ต้องปลดให้เขียวให้หมด อืม ดันขึ้น โอเค อืม หนึ่ง สอง เหมือนเป็นเกมที่ก็รู้สึก ต้องใช้ซะหน่อย
Get out of here, Luck!
โอเค ออกมาแล้ว ไปหาของเพิ่ม ไปประกาศจับจิงส์ เดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกัน เหลืออีกสองชิ้น ก็น่าจะต้องเป็นตรงกลาง ซึ่งซ้อมเป้า โอ้ ตรงนี้ก็มี
Get punched! Coming soon!
มาจัดหนัก ก็จะมาแล้วแถมมาพร้อมกับสายช่วยดึงแบบพิเศษด้วย
Now with special extendo cable reach. Coils all unwound.
ของพวกนี้ยังใหม่อยู่เลย
Better roll it up manually before taking it.
อ่ะต้องม้วนดีก่อนที่จะหยิบมันนะ ม้วนเหรอ ต้องค่อยๆไปเนี่ย ถ้าม้วนเร็วไปน่าจะไม่ดีแล้วเราก็ตัน
And uh, going nowhere.
ค่อยๆแล้วกัน
Perfect
ได้จังหวะพอดีเลย
timing. Have to pull a little faster if I want it to move.
ต้องดึงให้ไว อีกนิดถ้าอยากจะให้ขยับ
Just gonna yank you right out.
ต้องเหนียวแกออกจากตรงนั้น ได้มาหนึ่งชิ้น เหลืออันนี้ อันนี้น่าจะเป็นการดัน เดี๋ยวดูก่อน น่าจะต้องดันออกขวา กับอันนี้ อันนี้ แล้วตัวไอ้ตรงกลาง ไอ้ตรงกลางเสร็จออกซ้าย ออกขวา แล้วก็ออกขวา โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ <coughs> ต้องดันขวา
Chomper!
ติดแงกนะสินะ
We're all bolted down.
ชอปเปอร์
End of the track should pop loose.
จบนี้ ได้คงทำแกโล่งได้เลยแน่ๆ ดันออกขวาไป
Come on, Chomps, we're gonna go for a ride.
เอาแล้วชอปเราจะออกไปเที่ยวกัน
Hold your fire!
อย่ายิงนะ เราต้องเอา
We're getting Chomp Chop out of here!
สิ่งนี้ออกไปจากที่ นี่กัน ซ้าย ตรง
Don't give up now, Chopsy.
อย่ายอมแพ้นะช็อปอีกนิด
We're almost there.
อีก อีกนิด ฮ่าฮ่า
Ah.
เรียบร้อย
Come on, Chop Wop, let's take you to your new home.
แล้วเข้า ช็อป พาแกไปที่บ้านใหม่กันดีกว่า ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยแอคแรก เฮ้ย เฮ้ย มินิเกมทีโม
<laughs>
โอ้เห็ดสุดคูระหน
Mushroom mayhem!
สงสัยจังว่าฝีมือฉันจะยังเหมือนเดิมไหมนะ
Wonder how rusty I am.
นี่ต้องเล่นยังไงอะ ขึ้น เอ่อ กด A เพื่อซ้ายขวา อ๋อ อย่างเงี้ยนะ โอเค ให้มันตรงกับทีโมให้ได้ สีม่วง ไม่ยากเนี่ย ต้องฝึก
I said I was wasting time by playing this.
วายเคยบอกว่าฉันอาจต้องเสียเวลาเล่นแต่เกมนี้
No one's left to beat my high score now.
ไม่ เหลือใครที่จะโค่นล้มสกอร์สูงสุดของฉันได้ น่าจะไม่มีอะไร คิดว่า แค่เล่นเฉยๆวางวางได้ เวลาสนุกแล้วสิ
Now for the fun part.
ได้เวลาสนุกแล้วสิ กดที่มือ หมูปิ้นแบบใดวะเนี่ย
A peace offering for Sevika.
สันติจากเซเวก้า เอาไว้ต่อยสินะแจ๋วเลย
Use for punching.
หมัดสุดพิเศษ อันนี้น่าจะโชว์ในตอน
Beautiful.
อี พี สองอะนะ เอ้า มาพอดีเลย
That was
อันนั้นดูแปลกฮะ
weird.
แต่ก็เอาเหอะ
Oh well.
เอาละเรียบร้อย Act หนึ่ง Arcane คุณได้มาถึงตอนจบของ Act หนึ่ง แล้ว เราจะส่งรางวัลให้กับบัญชีของคุณในไม่ช้า คุณสามารถเอ่อสำรวจพื้นที่นี้ได้ต่อไป หรือจะไปต่อเพื่อดูว่ามีอะไรอีกบ้าง ออกเลย เลือกห้องต่อ Act สอง The Rush Drop ไปที่บาร์สินะ จากนี้จะมีสปอยเนื้อหา Act สอง จะมีส่วนที่เปิดเผยเนื้อหาของ Arcane Season สอง เราขอแนะนำให้คุณไปชมตอน สี่ ถึง หก ก่อนที่คุณจะเล่นเกมนี้ นี่ เข้าเลย
<sighs> He's too fast to follow.
เข้าไป พวกไวจนตามไม่ทันอ่ะ แต่ฉันก็รอให้มาหา ฉันได้
Learned me.
แค่ต้องการของบางอย่าง
Just
จากอดีต
need something from before.
และที่นี่ก็เต็มไปด้วยความทรงจำ มากมาย
And this place is full of memories. I should probably turn on the lights to, you know,
ฉันว่า น่าจะไปเปิดไฟดู สักดวงอ่ะเพื่อที่จะได้รู้ใช่ ไหม
see it all.
แบบได้มองเห็นอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตอนที่ได้เจอเวนเดอร์ตอนสี่ ตอนระหว่างสี่กับห้าแน่เลย เวนเดอร์มนุษย์หมาป่าคลั่ง เปิดไฟนี่แหละ
That's Sevika for you. Always breaking, never fixing.
เซเบ ก้ามีแต่ทำพังไม่เคยคิดจะซ่อมเลย เออเราต้องทำยังไง ผมเปิดเปิดไปก่อนแล้วกัน อืม มันต้องให้เท่ากันเหรอ
Just have to fill all these up with sludge stuffs before any hit the no-go zone.
ต้องเติมพวก มันแบบ เหนียวหนึบให้ เต็มก่อน แล้วต้องเติมอันทีหลัง อ๋อ โอเค ต้องให้มันอันช้าๆ อันไหนช้า อันนี้เร็วกว่า อันนี้ช้ากว่า งั้นต้องไป ค่อยเติม โอเค รู้ละ ครึ่งหลอด อันนี้ขึ้น อันนี้ตาม โอเค เกือบ ไม่ทัน
Easy squeeze.
ง่ายชะมัด จริงๆก็เกือบไม่ง่ายแหละ
He used to love listening to that old music box,
เขารักฟังเพลง กล่องเพลงเด็กๆนี่กับเก่าๆ
dancing to that one song.
มันต้องเต้นรำไปกับเพลงนั้นอยู่แล้วสินะ
If I could play it now.
ถ้าฉันเปิดฟังตอนนี้ก็น่าจะได้อยู่
Sheesh. Vi and Sevika really did a number on you, huh, little guy?
อู้ ดูท่าวายกับ เซวาก้าเล่น งานหนักเลยเนี่ย ใช่ไหมเจ้าตัวเล็ก
Ow,
โอ้ย
That pin looks pretty beat up.
หมุดหลุดซะ ด้วยเก่าซะด้วย
I used some just like it in my old inventions.
ฉันเคยใช้ของพวกนี้กับสิ่งประดิษฐ์ เก่าๆนะ
Bet they're still in the basement.
อืม เดี๋ยวฉันดูก่อนว่าจะมีอะไรใช้ได้บ้าง มันต้องมาซ่อมอีกแล้วสินะ จากซ่อมแขนตอนนั้น อันนี้มันต้องซ่อมตู้เพลง ดูรอบๆ อู้
Vi and Sevika invented a new game.
ดูเหมือนว่ากับเซเวก้าจะคิดค้นเกมใหม่เรียกว่าบิลเลียนยกกำลังสองมัน
Billiards Squared. Just like regular billiards, but
เหมือนแบบบิลเลียน ทั่วไปแต่ก็พังโต๊ะแบนสองส่วนนะสินะ
they split the table in two.
อ่าฮะ ร้านไม่เคยซ่อม อู้ หน้าตาคุ้นๆพวกนี้น่าจะน่ากลัว
These guys were creeps.
ชะมัดอะแต่
Strutted around like they owned the place.
เอาแต่วางมาดอย่างกับเจ้าที่เนี่ย
But everyone knew it was Silco who owned them.
เรารู้กันดีว่าซิลโก้เป็นคนคุมแห่งนี้ อ่า ตัดริบบิ้น อันนี้คิดจะหักหลัง นะครับผม พี่คนนี้ไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่เลยฮะ อืม สมิธ <laughs> โอเค มีอะไรบ้าง ในม่านนี้ เอ๊ะ มีกล่องอาหาร แต่เหมือนจะเข้าไปไม่ได้ มีเก้าอี้ขวางอยู่ อืม เออ แก้ว น่าจะเป็นแก้วของฉัน ดู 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 อู้ รูปใครวะเนี่ย หน้าไม่คุ้นเลย กุญแจ ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มเดี๋ยวฉันจะพาไปเองขอบคุณนะ
I'll be taking you, thank you very much.
มีอะไรให้สำรวจอีกบ้าง กระตุงกระทะ เตาปิ้งย่าง หอมหวานชื่นใจ มีทางให้เราขึ้นไป แล้วก็ทางลงไปข้างล่างสินะ
Back to the basement.
กลับไปยังใต้ดินเหมือนตอนวันเก่าๆ เลยเอ๊ะ
Just like old times.
หน้าคุ้นๆนะคะเนี่ย นะ เดินลงต่อ ขายห้องนี้
I can do this.
ที่นี่มีอะไรนอกจากผี หรอกนะฉันน่าจะไหวอยู่แหละ
There's nothing in there but ghosts.
อันนี้มันห้องเด็กๆที่มาซุกหัวตรงนี้นี่หว่า ยังเหมือนเดิม
My old friends.
ยังอยู่ที่เดิมฉันทิ้งแกไปสินะเพื่อนเก่า
Right where I left them.
หนึ่งใน พวกนี้สิ่งที่ฉันต้องการแน่ๆ
Surely one of them's got what I need.
บอกเลย อืม ที่นงที่นอนของวานกับจิงส์ กูหน้ากากของเล่น อืม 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 เอ๊ะแต่ไอเทียนนี่ยังเปิดได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เพิ่งเข้ามาแล้วแท้ โอ้ อันนี้เล่นได้ โอเค
Mister Duddy, sorry to report, but you've got just the pin I need.
คุณแดดดี้ ขอโทษนะ ที่ต้องแจ้งแบบ นี้ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะมีหมุดที่ฉันต้องการ อยู่
Good thing if I take it, you
เรื่องดีก็คือฉันจะไม่ระเบิดคุณทิ้ง
won't.
เอานะ หมุดอยู่ตรงกลาง งั้นต้องค่อยๆถอนใช่นะ กาม ต้องดึงหมุดออกก่อน ซ้ายกับขวา ไขออกน็อต ติดเอ่อ น็อตนี่มันยังติด อ๋อ ต้องแกะไอ้นี่ก่อน แกะเกลียว โอเค ดันออกได้ โอเค นี่น่าจะได้ละ
<laughs> Jinx one,
จิสวัน คุณดัดดี้ซีโร่
Mister Duddy, zero. Think I've got everything I need to fix that music box.
ดูเหมือนว่าฉันจะมี ของที่ต้อง ซ่อมกล่องเพลงนั่นครบแล้วนะ ครบแล้วเหรอ
Darn.
ให้ตายสิ
Still forgetting something.
ฉันว่าฉันยังนึกไม่ออกว่าลืมอะไรนะ
Hmm, your levers are busted.
อืมดูว่าคัน โยกจะพังสินะ ไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าจะหาอันใหม่ได้
Lucky you.
ที่ไหน
I know where to get some new ones.
โอเค งั้นก็ข้างข้างบนแล้วล่ะ ซ้ายน่าจะเป็นห้องซิลโก้แน่เลย ขวา ตรงกลางห้องไข่หวานโดนปิด อ๋อห้องน้ำ ตรงนี้ไปต่อไม่ได้ อุดเดดีเจโอเค นี่ไง อืม เรื่องอย่างนี้เลยนะ ง่ายกระปอกกล้วย โทษทีนะพวกฉันจำเป็นต้องใช้ของพวกนี้เนี่ย
Sorry, pal. I need these more than you do.
แล้วแผ่นดิสแผ่นเพลงไปไหนเนาะ แวะดูห้องซิลโก้เลยแล้วกัน
Silco's office.
ออฟฟิศของซิลโก้เหรอ ไม่ละ ไม่มี เหตุผลให้ต้องไปที่
Nope, no reason to go in there yet.
นั่นตอนนี้เท่าไหร่ งั้นก็ไปซ่อมแล้วกัน
All right, Jinx.
เอาละจิงได้ เวลาซ่อมเจ้ากล่องเหล็กชิ้นนี้ละ
Time to fix this hunk of metal.
โอ้ นิ้วกลางของฉันที่โดนยิงขาด
And
และแผ่นดิ สก็หายไป
the disc's gone.
เอาก็เนี่ยข้างหน้าเยอะแยะ
Favorite song.
มันคือเพลงโปรดของ เรา เพลงโปรดของซิล
My favorite song.
โก้ฉันต้องเอาไป
Silco must have took it.
มันต้องเอาไป แน่ๆเลยซิลโก้นะ
Locked it away for safekeeping.
มันเอาไปซ่อนที่ไหนนะ หรือเก็บไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง ผมว่าน่าจะห้องนั่นแหละ ห้องซิลโก้ ยังไงก็ต้องเข้า
Everything's different now.
ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ดู มันมีหมุดไปด้วยฮะ โอ้โห V Y Y เลขหกเนอะ อันนี้หกเอกสาร รูปรูปปั้นของแบรนเนอร์ เดี๋ยวต้องจำเลขไว้ตั้งแต่ทำอะไรสักอย่าง ไล่ดูก่อน โอ้
Same time,
เหมือนเคย สินะ เธอเชื่อใจฉันด้วยชีวิตของ
every day.
เธอแต่ไม่เคย
You trusted me with your life.
กล้าพอที่จะถามว่าทำไม
Never got the courage.
To ask why.
อันนี้มันเข็มที่ไว้ฉีดตาของซิลโก้ดีกว่า ที่ไว้รักษา หนังสือสมุด มีน่ามีอะไร ตรงกล่องนั้นมีของพอมึงนะเดี๋ยวรอบๆก่อน เฮ้ย ลิ้นชัก มีแก๊สกับ
Silco had dirt on all his associates.
ซิลโก้มันถือไพ่เหนือกว่าคู่ค้าของเขาทุกคน การ์ดเกิร์ดเหรอ
Just like a chem baron to figure out a way to breathe clean air and hoard it for themselves.
เหมือน พวกแคมเบอรอน ที่หาทางสูดอากาศ บริสุทธิ์และเก็บเอาไว้ใช้คนเดียวไม่พีผิด หน้ากาก โอเค แมป
I know that spot.
ฉันรู้จักตรงนี้ดีนะ พวกเราเคยไปที่นั่นด้วยกัน
We went there together.
อันนั้นมันเป็นคุกป่ะนะ
Come home, Vander.
กลับบ้านเถอะเวนเดอร์
Come home.
กลับบ้านกัน เล่าเล่าประแจ
Build a girl a new arm.
อุตส่าห์สร้าง แขนใหม่ให้
She still can't pick up after herself.
แต่ เธอยังจัดการกับตัวเองไม่ได้ อันนี้น่าจะพูดถึงเกี่ยวกับเซอร์วิก้า ตรงนี้มีกล่องด้วย แต่เหมือนจะทำอะไรไม่ได้ โอเค งั้นก็เหลือกล่องนี้แล้ว
If only I could just blow this up without blowing up the disc.
ถ้าฉัน ระเบิดเจ้านี่ทิ้งโดย ไม่ทำให้แผ่นดิสพังได้ก็เนี่ยจะดีดูถ้าจะต้อง
Ugh.
เลือกใช้วิธีอื่นที่
Guess I gotta do it the boring way.
น่าเบื่อซะแล้ว ไหนวะเนี่ยสามตัว โอ้ต้องดูที่บอร์ดแน่เลย มัน mark อันนี้ที่เป็น vendor ก็จะเป็น mark เลขเก้า เลขเก้าผมว่าน่าจะอันนี้อันแรกก่อน คิดว่า อืมเก้าสอง หรือเปล่าไม่รู้ ควันพิษ มันอยู่ระหว่างสองกับเจ็ดใช่ไหมเนี่ยเก้าสองเจ็ด มัวๆเอา <coughs> เก้า สอง เจ็ด ไม่ได้ เมื่อกี้ที่มันมีใกล้ๆเป็นสามก็จะเปลี่ยน เป็นเก้า สาม เจ็ด เอ้าได้ เอ้าเนี่ยแผ่นเพลง
Jackpot!
โป๊ะเชะ
Time for our song.
ได้เวลาเปิดเพลงแล้ว
Hope you're listening, Vander.
หวังว่าจะน่าฟังอยู่นะเวนเดอร์
I'm playing our song, Vander!
ฉันจะเปิดเพลงของเรานะเวนเดอร์
The one we danced to!
เป็นเพลงที่ฉัน นาย และก็วาย
Me,
เคยเต้นด้วยกัน
you, bye. Even after all she's done.
หลังจากทั้งหมดที่เธอทำไป
All we've both done.
ทั้งหมดที่เราทำไป
Guess it's time for a family reunion.
เดา ว่าคงถึงเวลารวมญาติแล้วสินะ
Hope she doesn't try to kill me.
ก็หวังว่าเธอจะไม่พยายามฆ่าฉันอีกก่อนนะ คุณได้มาถึงตอนจบของ Act สองแล้ว เราจะส่งรางวัลให้กับคุณในบัญชีนะไม่ช้า สำรวจพื้นที่ต่อได้หรือไม่ แล้วแต่นะ หรือจะอยู่ดูต่ออะไรก็แล้วแต่คุณ ออกเลย เลือกห้องต่อ อ่าจริงๆนะปลดล็อกคือวันที่ยี่สิบหก อ้าวไม่ใช่ยี่สิบสามหรอ ต้องรอสินะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่แล้วกันนะฮะสำหรับมินิเกมของ Jinx Fix Everything นะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้า ไปแล้วเซียกีน บ๊ายบาย